โรค panic หรือโรคตื่นตระหนก นับเป็นโรคทางจิตเวชที่เกี่ยวกับการทำงานของสมอง เช่นเดียวกับโรคซึมเศร้า และโรคไบโพล่า ดังนั้นจึงจะแตกต่างจากเวลาที่เราตกใจหรือตื่นกลัวเวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆมากระตุ้น โดยคนที่ป่วยเป็นโรค panic นั้น จะเกิดความตื่นกลัวขึ้นมาโดยไม่จำเป็นต้องมีสาเหตุ ไม่เกี่ยวกับเวลาหรือสถานที่ คือนึกจะเกิดก็เกิดขึ้นมาเฉยๆ ซึ่งการเกิดขึ้นนี้เราจะเรียกว่า Panic Attack โดยจะแสดงออกมาเด่นชัดที่สุดเป็นอาการทางกาย ได้แก่ หัวใจเต้นเร็วมาก แรงมาก เหมือนจะหลุดออกมาจากอก เหงื่อแตก มือไม้สั่น ตัวสั่น หายใจติดขัด หายใจได้ไม่เต็มปอด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก คลื่นไส้ ท้องไส้ปั่นป่วน โหวงเหวง วิงเวียนไปหมด หน้ามืดจะเป็นลม รู้สึกวิววิว รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน รู้สึกชา หรือซ่าๆตามปลายเท้า รู้สึกหนาว หรือร้อนวูบไปทั้งตัว รู้สึกกลัว กลัวมากๆ จนควบคุมตัวเองไม่ได้ กลัวเป็นบ้า กลัวตาย อาการแบบนี้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีอะไรมากระตุ้น และจะค่อยๆเป็นมากขึ้น จนเป็นหนักมากในช่วงประมาณ 10 นาที แล้วค่อยๆเบาลง หลังจากนั้นก็จะอ่อนเพลียหมดแรง แล้วผู้ป่วยก็จะรู้สึกกลัวมาก ไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีก ด้วยความที่โรคจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ และมีอาการรุนแรง คนที่ป่วยเป็น panic หลายคนก็เลยกลัวการออกจากบ้าน หรือการต้องทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เพราะกลัวจะเกิด Panic Attack ขึ้นอีก ซึ่งจริงๆ แล้วความหวาดกลัว ความกดดันที่เกิดขึ้นนี้ ก็ยิ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการได้มากขึ้นอีก กลายเป็นวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากว่าคุณมีอาการตามนี้ ให้ลองปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัย โดยบอกอาการที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการที่เกิดขึ้นโดยไม่มีตัวกระตุ้น หรือเกิดขึ้นเป็นพักๆ เพราะโรคนี้สามารถรักษาให้ดีขึ้น หรือหายขาดได้ โดยใช้การรักษาทางยา ควบคู่ไปกับการดูแลทางร่างกายและจิตใจ รับประทานยาที่หมอให้อย่างสม่ำเสมอ ไปพบหมอตามที่นัด ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาด ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน คุยกับนักจิตวิทยาเพื่อปรับความคิดเกี่ยวกับความกลัว ทำความรู้จักอาการที่กำลังเผชิญ และวิธีรับมือเพื่อรับมือกับความกลัวเมื่อเกิดอาการ